เราก็จะมา รีวิวสไลม์นะกับกระปุกที่ขายนะ เห็นไหม นี่นะก็คือขายนะ เราทำรอบที่1,800,000แล้ว ก็คือทำไปแล้วไม่ถูกใจสักอย่างนะ ไม่ถูกใจสักคลิปเลยก็เลยจะมาทำใหม่ คลิปนี้จะทำให้ดีที่สุด ก็จะมาดูกัน อันนี้จะเป็นสไลม์สีใสนะ ขายด้วย แต่ พวกนี้เนี่ย ปิดรับออเดอร์อยู่ ปิดรับออเดอร์สไลม์อยู่นะ นี่ อันนี้สีใส ขายด้วยนะ อันนี้ไม่ใช่ของลูกค้านะคะ อันนี้ไม่ยื่นนะ ไม่ใช่ของลูกค้าด้วย ลูกค้าถ้าของลูกค้าสั่งนะ จะไม่เอามาเล่นแบบนี้หรอก อันนี้คือทำเล่นเอง มันเด้งดีนะ นี่ ก็เก็บเก็บเก็บโอ๊ยโอ๊ย เก็บ ก็คือที่โรงเรียนเนี่ยเพื่อนสั่งออเดอร์เยอะมากเลยนะ แต่ก็คือตอนนี้ปิดรับออเดอร์อยู่ เพื่อนก็อุ๊ยทำไมเองไม่เปิดทำไมเองไม่เปิดกัน นี่ก็จะเป็นสีราสเบอร์รี่นะ นี่ราสเบอร์รี่ ไม่ยืดนะ โอ้ย1 นาทีแล้ว ดีใจด้วยจ้า คลิปนี้ก็ดูจะปัญญาอ่อนนิดนึงเนาะ นี่อันนี้ก็คือแบบทำผิดสูตรนะ โอเคช่างมัน ต่อไปนี้จะทำคลิปที่มีสาระมากกว่าแล้ว โอเคมาต่อเลยนะ มาต่อกับอันนี้ เย่ เป็นอันนี้เป็นสูตรเรารีวิวไปหรือยังลืมเหมือนกัน ก็ถ้ารีวิวซ้ำก็ขอโทษนะ ก็ไปแกะกัน ยืดด้วยนะ นี่ยืดมาก สูตรนี้ปรับปรุงสูตรแล้วนะ โอ้ยยืดกว่าเดิม เย่ มันก็ดูเด้งๆดีนะ เอ้ยผมติด อันนี้ไม่ใช่ที่เรารีวิวมาหรือว่าเล่นไปไม่ใช่ของลูกค้านะคะ ลูกค้าจะ ถ้าของลูกค้าก็จะไม่เล่นแบบนี้แน่นอน อันต่อไปคือสีขาวนี้ก็รีวิวไปแล้วนะ อันนี้เราชอบสีขาวมากนะมันยืดอะ ยืดมากด้วยแล้วก็แผ่ได้บางเฟอร์ แผ่ได้บางนะ แต่เสียดายเราทำน้อยไปเราชอบไอ้ตรงที่มันฟูมาก แล้วก็แผ่ได้บางเวลาแผ่เนี่ยมันจะออกจะเป็นสีใสเหมือนกัน นี่นะ โอเคไปดูอันต่อไปกันต่อไปนี่ทีเด็ดเลยชอบมาก อึ๊บนี่สีใส มีกากเพชรนิดนึง ดูดีๆนะ เนี่ย กากเพชร ไม่ค่อยโฟกัสเลย เอ้ย ออกมายากมากดูดิมันใสมากอะ ใบยืดมากนะ มันเหมือนวุ้นอะ โอ้ย แล้วก็ต่อไป เราก็จะไปดู กระปุกกัน กระปุกใส่สลามเนี่ยนะ อันนี้ ขายเหมือนกันนะอันนี้ของจริง อันนี้คือจะเป็นสีม่วงนะ ขายอยู่ในราคา เป็นอย่างดีเลยนะเราขาย40 บาท50 บาทไปแล้วกัน50 บาทนะ แล้วอันนี้นะ อันนี้ขายราคา15 บาท เราขอกำไรหน่อยนะอันนี้เราใส่สลามไปแล้วดูสลามสีเหลือง ยืดด้วย นี่ยืดมากนะ นี่นะ อันนี้ราคา15 บาทนะ อันนี้ขาย15 บาทเหมือนกัน อันนี้ขาย ราคาเพียง เท่าไหร่ดี15 บาท เอากำไรหน่อย แล้วก็อันนี้ราคา15 บาท เราขาย15 บาทเหมือนกันนะ ทวนนะคะ อันนี้15 บาท15 บาท 15 บาท 50 บาท แล้วก็15 บาท อันนี้ก็คือยังไม่ขาย บอลนะ มันไม่ใช่บอล ไม่ใช่สกุชชี่นะ แต่ก็เหมือนอยู่สโลอยู่นิดนึงสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาสอนทำวิธีสไลม์ที่แข็งนะ บ๊ายบาย